ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่แถว street Walk Street แล้วนะคะ จะบอกว่า street food ไม่ใช่
ไม่
แล้วก็
งงงอยู่
ยังงงอยู่นะคะ ยังไม่รู้ว่าจะไปหาอะไรกินนะคะ เมื่อกี้เราไปเจอที่มันเป็นตลาดนะคะ เป็นตลาด มันเป็นตลาดแล้วมันตลาดนัด
แต่มันขายแต่เห็นแต่ขายผลไม้
อะไรอย่างงี้ ไม่ได้ มีปลาเค็มมี <laughs> ดูไม่ใช่ดูไม่น่าจะเป็นของกินที่ว่าเราจะกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
กินได้อิ่ม ไปกินได้อิ่ม
ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ถ้าว่ายังไงก็ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากอาจจะไม่ได้ถ่ายอาจจะได้ถ่ายก็เดี๋ยวดูอีกทีนึง ไป
แสงดวงดาวที่ดูอบอุ่นทำไมยิ่งมองยิ่งหนาวเสียง
ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่
ลานปูดำ
สถาน อนุอะไรนะประติมากรรม
ประติมากรรมปูดำ
ปูดำนะคะ ก็
ค่ะ
เมื่อกี้ไปเดินตลาดมาแล้วนะคะ คือคนเยอะมาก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 
ถนนคนเดิน แล้วก็ของเยอะมากด้วย
ใช่ค่ะของกินทั้งของกินของ
เนี่ยค่ะ ของจับจ่าย
กุ๊บกิ๊บอะไรอย่างนี้นะคะ เยอะมากๆแล้วก็คนเยอะ
เยอะเวอร์ค่ะ
มากๆด้วยนะคะ เดินกันปวดขาไม่ไหวแล้ว ตอนนี้คืออยากกลับห้องมากๆนะคะ เพราะว่าทั้งร้อนทั้งปวดขานะคะ ก็ เดี๋ยวจะไปเจอจะเป็นยังไงต่อไป ไปค่ะ เปลี่ยนค่ะ ไม่พูดเยอะ เจ็บคอ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ห้องแล้วนะคะ ก็ หมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้กลับมาได้ตั้งนานแล้วแหละนะคะ กลับมานู่นนี่นั่นเอ่ยอะไรเอ่ยก็ <coughs> ตอนไปที่ ถนนคนเดินนะคะ ก็คือว่า คนเยอะมากๆนะคะ คือเดินกันเพลียเดินแบบ มันที่จริงถนนคนเดินถามว่าถนนคนเดินมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันก็ยังเยอะแหละ แต่ว่าพูดถึงว่ามันก็ไม่ได้แบบเป็นเส้นยาวอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคือผู้คนมันจะแน่นอะแล้วเราก็เลยแบบมันก็เลยแบบเดินช้าๆเดินค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเราเดินได้ไม่เยอะมันไม่เหมือนพวกเชียงใหม่พวกอะไรอย่างงี้ที่แบบว่าคนมันค่อนข้างจะโฟลว์หน่อยแล้วก็เราก็เดินได้เรื่อยๆใช่ไหมแต่มันก็จะยาวแต่อันเนี้ย พื้นที่ดูไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่แต่ว่าของกินของอะไรอะเยอะ ร้านอะเยอะ แต่เยอะแหละจริงแต่ว่าพวกแบบว่าคือมันก็มีพวกของกินพวกอะไร <laughs> มันก็มีพวกของกินพวกอะไรอย่างงี้นะคะ ก็นั่นแหละพอว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่โรงแรมนะคะ ยัง พรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะไปทำกิจกรรมต่างๆกันต่อ มีเพื่อนเป็นโสเภณีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็นะคะก็พอว่าเรียบร้อยเสร็จก็ สำหรับวันนี้นะคะก็ เท่านี้แหละเพราะว่าไม่มีอะไรแล้วเจอกัน tomorrow นะคะ bye ฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ Day 2 นะคะ ตื่นมาพร้อมกับการอาบน้ำกินข้าว วันนี้นะคะเราก็จะไปดำน้ำกันนะคะ ลงเรือแล้วนะคะ
Hello my friend ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่
ถ้ำพะนางแล้วนะคะ
ถ้ำพระนางนะครับเป็น ถ้ำที่ว่า ผู้คนมาสักการะกันก็คือว่ามีการเอาตัวเป็นแบบประหลัดขิกประหลัดขิกในตรงนี้มา เซ่นไหว้หรือว่ามาถวายหรือมาแก้บนนั่นเองนะคะ นี่เรื่องของเรานะครับมากับซันซันนะครับ
ทราย
ซันไซ
ชายเบอร์หนึ่งครับ
จะบอกว่ามีทะเลเอ้ยมีเซเว่นเส้นด้วยตรงนู้นเรือเซเว่นเส้นอยู่ฝั่งนู้นเมื่อกี้
ไหน โอ้ ตรงนี้นะคะก็จะ ที่ ไม่รู้ได้พูดไปยังนั้นลืมนะตอนนี้นะคะก็ตอนนี้เราอยู่ที่ ถ้ำพระนางนะคะ จริงๆเนี่ยตรงนี้มันจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นถ้ำพระนาง มันจะเป็นส่วนหนึ่งของอ่าวไร่เล อ่าวไร่เลด้านหลังของอ่าวไร่เลนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีถ้ำพระนางอยู่นะคะ ซึ่ง เขาเรียกอะไรอ่ะ คนเขาก็จะเอาประหลัดขิกนะคะมา เขาเรียกใช่ไหมอ่ะใช่ไหม ศิวลึง <laughs> อันนั้นแหละเออกูเรียกไม่ถูกอ่ะแล้วเออนี่นะคะแล้วก็เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าไอตัวศิวลึงเนี่ยมันแทนการให้กำเนิดนะคะมันไม่ใช่แบบว่าไปในทางที่ไม่ดีอะไรเงี้ยมันจะแปลว่ามันเขาเรียกว่าใช้แทน ลึงของพระศิวะนะคะ ก็คือว่ามันจะเกี่ยวกับการให้กำเนิดนะคะ ความรู้ด้วย ตรงนี้นะคะข้างหลังก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ จะมีโรงแรมอยู่นะคะ โรงแรมเนี่ยคือราคาหลักหมื่นหลักแสนนะคะ สวยนะคะบรรยากาศรอบๆดีมาก แล้วก็แบบ แบบบรรยากาศดีเนาะบรรยากาศดีแบบบรรยากาศดี เสร็จแล้วนะคะตอนนี้
เอ้า ไม่บอกอ่ะ
อ่ะทีนี้มันก็เห็นไหม
ไม่รู้อ่ะ
เสร็จแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวจะไปที่ต่อไปจะตกไปที่ไหนครับพี่ขา พี่ขาเดี๋ยวเราไปที่ไหนกันคะ
เสือกไอทะเลแหวกทะเลแหวก
ทะเลแหวกนะคะ โอเคค่ะไปค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> นุกก็พูดไม่ออกไป สวัสดี
สวัสดีครั้งตรงนี้เราสวัสดีเยอะมาก
สวัสดีเยอะมากนะคะ
นี่เราอยู่ที่3เกาะด้วยกัน
เกาะหม้อ
มีเกาะหม้ออยู่ฝั่งนี้ แล้วก็มีเกาะหม้อนี่เกาะหม้อ
อันนี้เกาะทับ
เกาะทับเกาะทับ
แล้วก็
นี่เกาะไก่เราอยู่ที่ตูดเกาะไก่
นะคะ ตอนนี้ตรงนี้ก็เป็นทะเลแหวกนะคะ ตอนน้ำลงมันก็จะมีทางเชื่อมระหว่าง3เกาะนะคะติดกันไปนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้น้ำกำลังขึ้นอยู่นะคะใครไปปั่นน้ำไม่รู้ปั่น
อ๋อ
ตอนนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะจาก ทะเลแหวกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
บ้าน
ร้อนแบบ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงห้องแล้วนะคะ แสงมันก็จะ จ้าหน่อยๆนะคะ เห็นไหม แสงมันก็จะจ้าหน่อยๆถ้าโฟกัสหน้า <laughs> นะคะ ก็วันนี้ก็ไปดำน้ำมานะคะ ไปตามทำนั้นแหละ ไปนั่งเรือ ไปดำน้ำไป ถ่ายรูปนะคะ ตามที่ต่างๆ มันจะ มีไป ใครเดี๋ยวเราไป จำไม่ได้วะ
ความสานอ
อ๋อไปถ้ำพระนาง แล้วก็อันที่สองนะคะ ไปเกาะทะเลแหวก
ทะเลแหวก
แล้วก็ไปดำน้ำ อ๋อแล้วก็ไปเกาะไก่ใช้เกาะไก่ อีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปดำน้ำนะคะ ก็ เมาเรือบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ใต้ความวูบวือต่างๆนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมานะคะ เพราะว่ากล้องก็ไม่ได้กันน้ำนะคะ โทรศัพท์แล้วก็ตอนไปกันน้ำก็เอ้ยตอนไปกันน้ำอ่ะตอนไปดำน้ำก็เลยไม่ได้อะไรนะคะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ แต่ว่าก็มีรูปจากที่ พี่เขาถ่ายไว้ให้เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยว หลังจากที่นี้นะคะ เราก็จะไปกินข้าวกันนะคะ คาดว่าจะไปกินหมูกระทะ เดี๋ยวจะลองไปกินหมูกระทะดูนะคะ ตอนนี้หิวข้าวมากเลยอ่ะจริงๆ คือแบบ ตอนที่ว่าเขาพาไปกินข้าวตอนเที่ยงอ่ะ ด้วยความที่เมารถเอ้ยเมารถเมาเรือแล้วก็แบบ ก็เลยกินไข่ดาวไปลูกเดียวเอง จริงๆหิวข้าวมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยว อยากไปหาอะไรกินกันนะคะ มาแล้วจ้า หมูกระทะยั่วยั่วจ้า ในที่สุดก็ได้กินเด้อ ดูค่ะ
ไม่พูดกับใครค่ะตอนนี้
เพราะ กลุ่มนี้เขาชอบอาหารทะเลกันนะคะ
เขาไม่กินกันแล้วนะ
อย่าเรียกว่าอาหารทะเลค่ะ อีกนิดนึงจะผสมกันจะเป็นอาหารอื่นแล้วค่ะ
ทุกอย่าง
นี่
คนทำหน้ากินจังอ่ะใครของกูมานี่
มันไซส์ไปเต็มๆไงมันก็เลยดูน่ากิน ดูท่าในการ ปิ้งหมูกระทะอุ้ย มันปะทุแรงมากนะครับ ดูน้ำมันอ่ะขนาดเราใส่แค่หมูนะเราไม่ได้ใส่น้ำมันเพิ่มไปเลยน้ำมันมาจากไหนไม่รู้ยี่ดอกเอ้ย นี่นะจ๊ะ ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่า อาหารอร่อยมากเลยนะคะพวก กุ้งหมึกคือตัวใหญ่เบ้อเร่อเทอนะคะเสียอย่างเดียวนะคะต้องใส่ชุดเกราะมานะ <laughs> ต้องใส่ชุดเกราะมานะคะเพราะว่าน้ำมันมันเยอะมากเลยนะคะเวลาน้ำมันออกมาเนี่ยมันจะปะทุนะคะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นกระทะเรียบนะคะ <laughs> มึงต้องขนาดนั้นปะ ต้องขนาดนั้นปะ นี่ค่ะ หลังจากไปกินชาบูมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ มันเป็นงานนะคะ ไม่รู้งานอะไรเหมือนกันไม่รู้จักชื่อนะคะอ๋อโอเค ต้องการไฟปะ นะคะ ก็ ตอนนี้ก็มาเดินเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะหลังจากกินหมูกระทะเสร็จ แบบเอือดๆนะคะ เดี๋ยวก็ เดินเสร็จแล้วก็ค่อยกลับไปที่พักนะคะโอเค ตรงนี้นะคะมันก็จะอยู่ที่แถวที่อ่าวนางนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูเป็นยังไงไปดูเลย feel good มากเลยนะคะ งานดีมากเลยบรรยากาศกำลังแบบกำลังดีนะคะ ไม่แบบว่าไม่ dance ไม่อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเปิดเพลงชิลๆนะคะ
มึงเล่นไลน์ข้างหลังมึงเลยปะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะจากก็หลังจากที่ไปเดินถนนคนเดินไม่ใช่เป็น street food นะคะเป็นงานอ่าวนาง Music Beach Festival นะคะ
เป็นคอนเสิร์ต
ก็ เป็นคอนเสิร์ตนะคะมีคอนเสิร์ตแล้วก็มีงานมีอาหาร street food ด้วย
แล้วก็มีแบบว่า
เยอะ มากแบบ มากๆอ่ะ
วันนี้ปี
อะไรนะ
แอดคาราบาวมา
มีแอดคาราบาวมาด้วยนะคะงานที่มันจะมีงานบิ๊กไบค์นะคะ motorbike อีกอันหนึ่งที่อยู่ ที่อ่าวนางแลนด์มาร์คนะคะมันจะมีอีกที่หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบมันจะมีแบบเป็นเวทีเป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มีแบบว่าไฟด้วยวิดีโอ
มีไฟด้วยเนี่ยแล้วก็ไป paint หน้ามานะคะที่ว่าใส่กับ black light นะคะไป paint หน้ามาเก๋ๆเอยอะไรเอยแล้วก็แบบว่าไปเดินเดินนะคะ ไม่ได้ซื้ออะไรมากินแต่ว่ามีเพื่อนซื้อของมากินแหละแต่ว่าไม่ได้แวะกิน คือ เอาจริงๆนะงานอะดีมากมีของกินเยอะมีเพลงเปิดแล้วแบบไวฟ์คือดีมากแต่มันจะมีร้านเหล้าอยู่ร้านหนึ่งเนาะเกมมี่
ดีมาก
ดีมากแบบโอ้โหบรรยากาศดีที่นั่งอะไรแบบเนี้ยคือดีเลิศแบบแต่น่าจะแพงอยู่แหละแต่คือแบบ
ชอบ แบบ รสมากรสจริง
ไวฟ์ดีมากคือเราเดินไปจากตรงอื่นอ่ะ มันจะคนละ mood กันเลยพอเราเข้าไปอยู่ที่โซนเดินผ่านร้านตรงนั้นอ่ะดีมากจริงๆนะคะ แต่ว่าไม่เหมือนเหมือนถ่ายติดบรรยากาศมันนิดนึงแหละมั้ง ไอ้ตรงนี้มันเดี๋ยวขึ้นวิดีโอให้ดูดีกว่า นะคะแล้วก็ ตอนนี้เพราะว่าหลังจากที่ไปใดๆมาเสร็จแล้วนะคะวันนี้ จริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยค่ะจากที่ว่า ไปดำน้ำมานะคะก็นู่นนี่นั่นก็อาจจะมีไม่ได้ถ่ายบ้างเพราะว่าความเมาความวื้อวือต่างๆนะคะที่ได้เกิดขึ้นภายในวันนี้นะคะก็แบบนี้แหละเท่านี้นะคะวันนี้ไปเจอกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะไม่ว่าจะใดๆเอ่ยอะไรเอ่ยแต่ก็ แย่งซีนมากเลย หนังข้างหลังคือแย่งซีนมากนะคะเบลล่ากับ เอ็ดเวิร์ดนะคะ ก็วันตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะไปต่อแหละมี กับมอพรุ่งนี้นะคะกับมหาลัยแล้วมีอีเวนต์ไปทำต่อนะคะ ไม่ใช่มีอีเวนต์ไปทำต่อคือ มีไปเที่ยวอีกประมาณที่สองที่ใช่ไหมกิมมี่หรือว่าที่เดียว
ๆสองที่
สองที่นะคะมีไปเที่ยวอีกสองที่ก็ทางผ่านกับมอนั่นแหละก็เดี๋ยวไปดูกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะวันนี้ก็เหนื่อยมากแล้วนะคะ สวัสดีค่ะวันใหม่แล้วนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดถ้ำเสือนะคะ มาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพบรรยากาศให้ดูเลยนะคะไม่พูดเยอะ คนเยอะมากไม่กล้าคืนคนไป นี่นะคะ อยู่ข้างในวัดถ้ำเสือแล้ว อยู่ข้างในตัวแบบถ้ำเสือแล้วนะคะ ก็จะมาเล่าประวัติให้ฟังนะคะ เมื่อกี้ไปอ่านประวัติมานะคะเขาบอกว่าตรงตัวถ้ำเสือข้างในเนี่ย มันจะแต่ก่อนนะคือเป็นที่ที่อยู่ของเสือนะคะ เป็นถ้ำที่ว่าเสือเนี่ยมานอนแบบมานอนพักมาอาศัยอยู่อะไรนะคะ ก็เหมือนกับว่า ด้วยแล้วก็คำรามก้องเสือคำรามก้องเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนที่เป็นชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขามาหาของป่าอะไรแบบนี้เขาก็เลยเรียกตรงนี้ว่าถ้ำเสือนะคะ แล้วก็พอว่า แม่ มีเจ้าคณะสงฆ์นั่นแหละก็คือว่าเหมือนกับ คนที่เป็นพระที่เป็น คนริเริ่มสร้างวัดนี้นะครับประมาณนั้นก็เข้ามา พาคณะสงฆ์แล้วก็แม่ชีเนี่ยมาปฏิบัติธรรมที่นี่ทำให้เสือเนี่ยก็คือแบบว่า ออกไปจากถ้ำนะคะ แล้วก็ไม่มีใครเคยพบเห็นเสืออีกเลยนะคะเขาก็เลยเรียกตรงนี้ว่าวัดถ้ำเสือนั่นเอง เท่านี้แหละ นี่นะคะท่านคนนี้คือพระอาจารย์จำเนียน นะคะ คือเป็นคนที่นำคณะสงฆ์แล้วก็แม่ชีเนี่ยมาปฏิบัติธรรมที่นี่นะคะทำให้เกิดวัดนี้ประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่ สระมรกตนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปกินข้าว ตอนนี้นะคะก็กำลังเดินไป ที่ สระมรกตนะคะที่จริงมันจะมีสองทางนะคะ แต่ว่าทางนี้เหมือนเป็นทางอ้อมมาให้มาเดินในป่าอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ให้มาเดินให้ยุงหาม แต่ว่าข้างๆนะคะ มันจะมีน้ำ เป็นเหมือนทางน้ำตกนะคะก็น้ำใสมากแต่ว่าเรื่องน้ำใสนี่คือน้ำใสจริง เดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะโอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันจันทร์แล้วนะคะ จริงๆแบบเอา import คลิปเข้ามา ในตัวคอมแล้วนะคะ แล้วก็ปรากฏว่า เอ๊ะ ลืมถ่ายคลิปจบนะคะ ก็จะมาสรุปให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ สำหรับทริปนะคะ ก็ มันจะมีบางช่วงนะคะที่หายไปนะคะ ก็อย่างเช่นของสระมรกตนะครับ ที่มันหายไปเพราะว่าเอาจริงๆคือไม่ได้ไปถ่ายนะครับ เพราะว่า เดินไปเนี่ยเกือบจะถึงแล้วแหละอีกนิดนึง แต่แบบเพื่อนบอกว่าคนเยอะมากแล้วก็แบบว่ามันจะหมดเวลาที่เราจะกลับแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเดินกลับเลยนะคะ เดินไปแบบเป็นกิโลแล้วก็แบบเดินกลับเป็นอีกกิโลนึงอะไรเงี้ย โคตรของเหนื่อยเลยอ่ะจริงๆ อันนี้รู้สึกว่าไปแล้วไม่คุ้มที่สุดแล้ว แต่ว่าคนเยอะมากๆด้วย คนเยอะแบบเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้าไปก็น่าจะไปช่วงประมาณที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะคือไม่ใช่วันหยุดเพราะที่ไปมันคือวันอาทิตย์นะคะ คนก็เลยเยอะมากๆ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่วันอาทิตย์เนี่ยคนน่าจะน้อยกว่านี้ ถ้าเป็นแบบวันจันทร์จันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ยนะ คนก็น่าจะน้อยกว่านี้สำหรับทริปนี้นะคะก็ นี่แหละความวื้อวือต่างๆนู่นนี่นั่นเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ก็ มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ถือว่าเป็นความทรงจำดีๆนะคะ ก่อนที่จะออกไปฝึกสอนนะคะ ก็เท่านี้แหละปิดคลิปแล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บาย